สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย <coughs> คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของสติ สัมมาสติกับมิจฉาสติว่าเป็นอย่างไรสติที่ถูกต้อง กับสติที่ ผิดนั้นเป็นอย่างไรเพราะว่า เนี่ย เราเองก็ต้องมีสติในการใช้ชีวิตก็จะมาแยกให้คุณผู้ชมได้พินิจพิจารณาในเรื่องข้อคิดข้อธรรมนี้เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะ <coughs> สวัสดีคุณพี่มนต์ด้วยขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจแล้วก็มารับชมตลอด เป็นผู้ที่มีความเพียรนะ คุณพี่มนต์มีความเพียรมาก <coughs> นะไลฟ์เวลาไหนก็สามารถขึ้นมาได้ ก็อนุโมทนาบุญ เขาเรียกว่ามีอินทรีย์ อินทรีย์ก็คือวิริยินทรีย์ มีอินทรีย์เป็นใหญ่ <coughs> อินทรีย์กล้าอนุโมทนาบุญด้วย คุณแจ็คสวัสดีเช่นเดียวกันขอบคุณมากขอบคุณที่มาทักทายมากับใจแล้วก็มาสนับสนุนกัน พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงถึงสติปัฏฐานสี่ที่เราทั้งหลายถือเป็นหลักปฏิบัติทางจิตภาวนา ก็คือการปฏิบัติอบรมจิตนั่นเอง เพราะว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นหลักใหญ่ในการปฏิบัติธรรม และการปฏิบัติธรรมนั้นก็จะต้องมีการทำจิตภาวนาหรือการอบรมจิต <coughs> และการปฏิบัติธรรมที่จะเข้าถึงธรรมได้ก็ต้องอาศัยสติเป็นข้อสำคัญ สตินั้นเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วก็หลักๆใหญ่ๆจะมีอยู่2อย่างก็คือ 1 สัมมาสติ สติชอบเป็นความระลึกชอบ และมิจฉาสติเป็นสติที่ผิดคือความระลึกไปในทางที่ผิด คำว่าสติ แปลว่าความระลึกได้ หรือเป็นความระลึกรู้นะ ระลึกรู้ หรือความกำหนดของจิตใจ เป็นธรรมดาที่ทุกคนมีอยู่มาตั้งแต่เกิด เพราะว่าเราทุกคนต้องอาศัยสติในการปฏิบัติหรือกระทำสิ่งต่างๆ เช่นการยืน การเดิน การนั่ง การนอน หรือแม้แต่การกิน การดื่ม การทำงาน การพูด การคิดอะไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ล้วนต้องอาศัยสติ ล้วนต้องอาศัยสติความระลึกได้ทั้งสิ้น เพราะถ้าไม่มีสติก็ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างถูกต้อง แต่ว่าสติที่มีโดยทั่วไปนั้นเป็นธรรมชาติธรรมดา อาจจะเป็นมิจฉาสติได้ ถ้ามีกิเลสเข้ามาชักนำ ก็คือเช่นมีกิเลสกองโลภะกองโทสะกองโมหะ เป็นความโลภความโกรธความหลง หรือเป็นราคะโทสะโมหะชักนำเป็นราคะโทสะโมหะชักนำ ก็จะนำให้ระลึกไปในทางที่ผิด หรือกำหนดใจไปในทางที่ผิดได้ เพราะว่าเราทุกคนนั้นย่อมจะมีกิเลสอย่างละเอียด ที่เรียกว่าอาสวะอนุสัย คือกิเลสที่นอนจมหมักหมมดองอยู่ในจิตใจ ที่มีพื้น <coughs> ที่มีเป็นพื้นฐานอยู่โดยปกติของทุกๆคน ฉะนั้นเมื่อไปประสบกับอารมณ์ ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ คือจิตใจไปรับเรื่องอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและก็ทางใจ เป็นเรื่องที่จิตคิดจิตดำริจิตหมกมุ่นถึง เมื่อจิตมีอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เข้ามาก็จะทำให้อาสวะอนุสัย ที่หมักดองนอนจมเป็นตะกอนอยู่ในจิตฟุ้งขึ้นมาได้ <coughs> ฟุ้งขึ้นมาก็เป็นความโลภความโกรธความหลง หรือเป็นราคะโทสะหรือโมหะ ซึ่งเป็นอาการของตัณหา เป็นความดิ้นรนทะยานอยากของจิตใจไปในแบบต่างๆ เพราะฉะนั้นจึงนำให้มีความระลึกหรือความกำหนดนึกของจิตใจนี้ที่เรียกว่าสติ เป็นมิจฉาสติ เป็นการระลึกไปในทางที่ผิดได้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้อบรมจิต เพื่อให้เกิดสัมมาสติความระลึกชอบหรือมีสติที่ถูกต้อง โดยให้ระลึกไปในอารมณ์คือเรื่องที่จิตคิดจิตดำริจิตหมกมุ่นถึง แต่ให้เป็นอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศลแทน คือเป็นอารมณ์ที่เป็นฝ่ายดีที่ตรงกันข้ามกับอารมณ์ของมิจฉาสติ ที่เป็นกามคุณารมณ์หรืออารมณ์ก็คือกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสนั่นเอง <coughs> <coughs> คือเมื่อไประลึกถึงรูป อย่างเช่นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักน่าใคร่ น่าปรารถนาพอใจทั้งหลาย ไประลึกถึงส่วนตรงนี้ ก็จะนำให้เกิดราคะ เกิดความติดใจยินดี หรือเกิดโลภะ เกิดความโลภอยากได้ แต่ถ้าไปรับอารมณ์หรือระลึกอารมณ์นะระลึกไปในอารมณ์ที่ตรงกันข้าม นะก็จะนำพาให้เกิดโทสะ การกระทบกระทั่งได้ หรือเกิดความหงุดหงิด เกิดความโกรธแค้นการเคืองได้ หรือถ้าไม่ประสบกับอารมณ์ที่ก่อให้เกิดราคะ โลภะ หรือโทสะ แต่เป็นอารมณ์ที่เป็นกลางๆ ถ้าไม่ได้พินิจพิจารณาให้เห็นสัจจะ คือความจริงของอารมณ์นั้น โดยปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่พินิจพิจารณา ก็จะเป็นโมหะความหลง ฉะนั้นถ้าปล่อยจิตใจให้ระลึกนึกคิด หรือกำหนดอยู่ในอารมณ์ฝ่ายกุศลดังนี้ ก็จะเป็นไปเพื่อเพิ่มอาสวะอนุสัยให้มากขึ้น เพราะว่าโดยปกติจิตของบุคคลทั่วไปนั้นก็จะเป็นกามพจร คือท่องเที่ยวไปในกาม หรือตกอยู่ในกาม มีกามเป็นอะไรเป็นที่อาศัย เหมือนกับปลาที่มีน้ำเป็นที่อาศัย อาลัยของปลาก็คือน้ำ <coughs> ดังนั้นที่อาลัยของจิตก็คือกามคุณารมณ์ที่เป็นกามาพจร จิตใจของบุคคลทั่วไปก็ย่อมจะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือของเราเองบางครั้งก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นภายในจิตใจจึงมากไปด้วยนิวรณ์ทั้งหลาย เช่นกามฉันทะความพอใจรักใคร่ในกาม หรือพยาบาทหงุดหงิดขัดเคืองโกรธแค้นมุ่งหมายที่จะล้างผลาญ หรืออาจจะเป็นถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม เป็นอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญ หรือเป็นวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยทำให้จิตใจฟุ้งซ่านไม่ตั้งมั่นไม่สงบ ความไม่สงบของจิตใจนี้ผู้ไม่ปฏิบัติธรรมไม่อาจที่จะรู้สึกอะไรได้ แต่เมื่อมาปฏิบัติธรรม อย่างเช่นมีการกำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อรวมจิตให้กำหนดอยู่รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่ตนเอง จึงจะรู้ว่าจิตใจนี้รวมเข้ามาได้ยาก เดี๋ยวก็ออกไปสู่เรื่องนู้น เดี๋ยวก็ออกไปสู่เรื่องนี้อยู่ตลอด เช่นเวลาตอนเนี้ยกำลังฟังธรรมอยู่ เวลาตั้งใจที่จะให้จิตใจเนี่ยอยู่กับธรรมะที่ฟัง จิตใจก็มักจะไม่ตั้งที่จะฟังใช่ไหม ชอบท่องเที่ยวไปในเรื่องอื่น ฉะนั้นเมื่อรู้สติรู้ ฉะนั้นเมื่อรู้สติรู้ตัวขึ้นมา ก็นำจิตกลับมาตั้งใหม่ แต่จิตก็อาจจะออกไปได้อีก ตกจาก นะเสียงที่ได้ยินได้ฟัง หรือบางทีจิตก็ออกไปโดยไม่รู้ตัว ออกไปสักครู่หนึ่งจึงรู้ว่า อ้าว ลึกไปเรื่องอื่นแล้ว นี่คืออาการของจิตที่เป็นกามาพจร ที่ฟุ้งซ่านออกไปอยู่ตลอด จึงทำให้ไม่ได้สมาธิ ไม่ได้ปัญญา พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ปฏิบัติ ในสัมมาสติคือมีสติชอบ ให้มีสติระลึกไปในอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศล เช่นมากำหนดลมหายใจเข้าออก เมื่อปฏิบัติธรรมสัมมาสติให้บังเกิดขึ้นแล้ว ก็จะรู้ว่าจิตใจของตนเองนั้นดิ้นรนมากน้อยแค่ไหน หรือดิ้นรนไปอย่างไร กวัดแกว่งไปอย่างไร แต่ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ไม่อาจที่จะรู้นะ ไม่อาจจะรู้ได้ เหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำ ที่แหวกว่ายก็สนุกสนานอยู่ในน้ำ จิตใจที่อยู่ในกามคุณอารมณ์ติดอยู่ในกามคุณห้าก็แหวกว่ายไปในกามคุณห้า แล้วก็มีความสุข ที่อาศัยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มีความสบาย ถึงแม้จะมีความทุกข์บ้าง ก็มีความสบายเข้ามาแก้นะ ดังนั้นก็อาจจะไม่รู้สึกว่าจิตเนี่ยดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปมากเพียงไร แต่เมื่อมาปฏิบัติธรรม จึงจะรู้ว่าจิตเนี่ยดิ้นรนมากกวัดแกว่งมาก ทำสมาธิทำให้จิตตั้งมั่นเนี่ยได้ยาก พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเปรียบเสมือนปลาที่จับขึ้นมาจากน้ำมาวางไว้บนบก ปลาย่อมจะดิ้นไปเพื่อที่จะลงน้ำ เมื่อลงน้ำได้ เมื่อลงน้ำไปได้แล้วก็จะหยุดดิ้นรน แล้วก็แหวกว่ายไปในน้ำเป็นอะไร เป็นที่อาศัยของปลา จิตใจนี้ก็เหมือนกัน เมื่อยกจิตขึ้นจากอะไรหรือที่อาศัยของจิตที่เป็น กามาพจร หรือเป็นกามคุณอารมณ์ มาสู่อารมณ์อันเป็นกุศล เพื่อให้ได้สัมมาสติ เพื่อให้ได้สัมมาสติคือเป็นความระลึกชอบ จิตก็จะดิ้นรน เพื่อที่จะกลับไปสู่อะไร คือกามคุณอารมณ์อันเป็นที่อาศัยของจิต แต่จิตใจนี้ไม่เหมือนปลา ไม่มีน้ำเป็นที่อาลัยเพียงอย่างเดียวไม่ เพราะว่าจิตใจเนี่ยเป็นธรรมชาติที่ประภัส เป็นธรรมชาติที่ประภัสสรผุดผ่อง เป็นธาตุรู้ที่รู้อะไรที่คิดอะไรต่างๆได้ และเป็นธรรมชาติที่น้อมไปได้ การที่เป็นกามาพจร เพราะจิตเนี่ยน้อมไปมากในกามคุณห้าหรือกามคุณอารมณ์ ฉะนั้นจึงมีความคุ้นเคยอยู่ในกามคุณอารมณ์ แต่เมื่อมาปฏิบัติธรรมะ มีสติความระลึกได้ในฝ่ายธรรมนะ ฝ่ายอารมณ์ ในฝ่ายอารมณ์ที่เป็นกุศล มีความรู้ตัว มีความเพียร ไม่ทิ้งความเพียร หมั่นปฏิบัติอยู่บ่อยๆ ในอารมณ์ที่เป็นกุศล ทำให้มากในอารมณ์ที่เป็นกุศล ทำให้อยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศลได้นาน นี่ก็น้อมเข้ามาสู่สัมมาสติ สู่อารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศล สู่อารมณ์ของสมาธิจิตตั้งมั่นได้ ก็สามารถที่จะทิ้งอะไรคือกามคุณอารมณ์ หรืออารมณ์ก็คือกามคุณห้าเนี่ย ที่เป็นกามาพจร มาอยู่ในภูมิชั้นของจิตที่ประกอบไปด้วยสัมมาสติ มาอยู่ด้วยสัมมาสมาธิในทางที่เป็นฝ่ายกุศลแทนได้ เมื่อน้อมจิตให้เข้ามาอยู่ในสัมมาสติ สัมมาสมาธิได้แล้ว จิตใจเนี่ย <coughs> ก็จะไม่พอใจที่จะน้อมไปในฝ่ายที่เป็นกามาพจร เพราะว่าน้อมมาอยู่ในฝ่ายกุศลได้แล้ว ก็จะทิ้งกุศลได้ การที่ปฏิบัติน้อมจิตให้มาอยู่ในฝ่ายกุศลได้ อยู่ตัวแล้ว สภาวะที่อยู่ตัวแล้วนี่เรียกว่าวาสนา คือความอยู่ตัวในฝ่ายที่เป็นกุศล คำว่าวาสนาความอยู่ตัวเนี้ย ใช้ได้ทั้งอกุศลเหมือนกัน คืออยู่ตัวในฝ่ายอกุศล ก็คืออกุศลวาสนา อยู่ตัวในฝ่ายกุศลเรียกว่ากุศลวาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติธรรมะจึงต้องพยายามปฏิบัติทำสัมมาสติ ทำสัมมาสมาธิ ที่เป็นไปเพื่อสัมมาทิฏฐิหรือสัมมาปัญญาอยู่เสมอ ทำบ่อยๆ ทำให้มาก ทำให้อยู่ได้นานขึ้นนานขึ้น จนถึงจิตน้อมมาอยู่ในฝ่ายกุศล ที่เป็นกุศลวาสนา เมื่อเป็นดังนี้แล้วผู้ปฏิบัติธรรมะก็ย่อมจะรู้สึกตัวว่าปฏิบัติสมาธิได้ง่าย ทำสัมมาสมาธิได้ง่าย และการปฏิบัติธรรมแบบนี้ ก็คือการปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง เป็นการปฏิบัติตั้งสติ ตั้งสัมมาสมาธิ ตั้งสติ ตั้งสัมมาสติ ตั้งสัมมาสมาธิ ให้กำหนดในกาย กำหนดในเวทนา กำหนดในจิต กำหนดในธรรม นะ ซึ่งเป็นที่ประมวลของอารมณ์แห่งสัมมาสติทั้งหมด ก็เป็นฝ่ายสมถะ ทำให้สงบเป็นสมาธิจิตตั้งมั่น ก็จะนำพาไปสู่ได้ปัญญาในทางวิปัสสนา คืออบรมให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงได้โดยลำดับ ฉะนั้นสติปัฏฐานทั้งสี่นี้จึงเป็นที่ตั้งของสติ เป็นที่ตั้งของปัญญาด้วย ตลอดจนถึงวิชชาและวิมุตติ เป็นผลแห่งการปฏิบัติในธรรมะของพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงสมควรที่จะปฏิบัติธรรมะ ด้วยการหัดตั้งสติไว้ในกายเวทนาจิตและธรรม ซึ่งเมื่อรวมความเข้ามาแล้วก็คือในสิ่งที่สมมติบัญญัติว่าเป็นอัตภาพ ที่เป็นตัวเรานี่เอง <coughs> ตัวเรานี้เป็นสมมุติบัญญัติว่าเป็นเรา เป็นบุคคล เป็นบุคคลนั้น บุคคลนี้ เป็นชาย เป็นหญิง เป็นนั่น เป็นนี่ ก็เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือว่าเป็นตัวเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความยึดถือว่าเป็นตัวเราจริงๆ จึงมีการยึดถืออยู่ในสมมุติบัญญัติด้วย ซึ่งสมมุติบัญญัตินั้นอันที่จริงนั้นไม่มีตามที่สมมุติบัญญัติขึ้น แต่ว่ามีตามที่สมมุติบัญญัติ อย่างเช่น สมมุติบัญญัติว่าต้นไม้ ทุกคนเห็นต้นไม้ ย่อมจะรู้จักต้นไม้ได้ และถ้าจะรู้จักชื่ออย่างเช่นต้นมะม่วง ต้นขนุน หรือต้นนั้นต้นนี้นะ คำว่าต้นไม้หรือต้นมะม่วงต้นขนุนเนี่ยเป็นสมมุติบัญญัติ เป็นบัญญัติ คือเป็นถ้อยคำสำหรับเรียกให้รู้กัน เป็นบัญญัติคือเป็นถ้อยคำที่บัญญัติขึ้นแต่งตั้งขึ้นมา เพื่อมุ่งที่จะให้รู้กัน เรียกว่าสมมุติ แต่อันที่จริงนั้นต้นมะม่วงจริงๆไม่มี ต้นขนุนจริงๆไม่มี หรือต้นไม้จริงๆก็ไม่มี คือไม่มีต้นไม้ ไม่มีต้นมะม่วง ไม่มีต้นขนุน เป็นเพียงแค่ธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันประกอบกันเข้ามาเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ ตัวเราบุคคลเราก็เหมือนกัน เกิดเป็นชาย เกิดเป็นหญิง มีชื่ออย่างนั้น มีชื่ออย่างนี้ เป็นนั่น เป็นนี่ ก็เป็นสมมุติบัญญัติขึ้นมาเหมือนกัน แต่ความจริงไม่มีตัวบุคคล ไม่มีความเป็นนั่น ไม่มีความเป็นนี่อยู่ในตัวบุคคล เป็นแค่ธาตุทั้งหลายที่ประกอบกันเข้ามาเท่านั้น แต่ก็ต้องมีสมมุติ ต้องมีบัญญัติ คือต้องมีการแต่งตั้งถ้อยคำสำหรับการพูด สำหรับการสนทนากัน หรือแต่งตั้งภาวะฐานะสำหรับที่จะรู้จักกัน ก็ต้องเป็นบัญญัติขึ้นมา เมื่อเป็นสมมุติก็คือสำหรับที่จะให้รู้กัน จึงสามารถที่จะพูดถึงกันได้ เป็นภาษาขึ้นมา แต่อันที่จริงนั้นไม่มีความเป็นบุคคล ตัวตน เรา เขา อยู่ในสิ่งที่สมมุติบัญญัตินั้น แต่อาศัยที่บุคคลเรามีความยึดถือเป็นอุปทาน มีความยึดถืออยู่ในสมมุติบัญญัติ จึงมีความเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ คือเป็นตัวเราจริงๆ เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้จริงๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่ายังมีอวิชชา คือความไม่รู้สัจจะที่เป็นตัวความจริง และมีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก มีอุปทานความยึดถือเป็นต้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ตั้งของกิเลส เป็นทุกขสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความทุกข์ต่างๆ เป็นที่ตั้งของกรรม คือการงานที่กระทำลงไปทางกาย ทางวาจา และก็ทางใจ เป็นกรรมดีบ้าง เป็นกรรมชั่วบ้าง เป็นกรรมกลางๆบ้าง ดังนั้นจึงตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ การปฏิบัติในขั้นปัญญานั้น พระพุทธองค์จึงตรัสสอนให้ปฏิบัติ โดยเริ่มตั้งแต่การปฏิบัติในศีล ปฏิบัติในสมาธิตลอดจนถึงปฏิบัติในปัญญา เพื่อมุ่งให้ได้ปัญญาวิมุตติ อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากปัญญา เมื่อได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ความยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราก็จะหมดไป เพราะเท่ากับไปยึดเงาว่าเป็นตัวเราเหมือนอย่างยึดภาพถ่ายว่าเป็นตัวเราจริงๆ ในภาพถ่ายนั้นไม่มีตัวเราจริง ในเงาก็ไม่มีตัวเราจริง แต่เป็นเพียงแค่ธาตุที่มาประชุมกันเท่านั้น อันเป็นที่ตั้งสมมุติบัญญัติว่าตัวเราของเราจึงไม่มีตัวเราของเราจริงๆ เป็นเพียงแค่สมมุติบัญญัติเท่านั้น แต่ในขั้นปัญญานี้ก็เป็นขั้นที่จะต้องฝึกไปโดยลำดับ โดยสืบเนื่องมาจากการหัดปฏิบัติในศีลปฏิบัติทำจิตให้เป็นสมาธิตั้งมั่น ให้มีสัมมาสติ ให้มีสัมมาสมาธิ แล้วก็จะได้ปัญญาเพื่อมองเห็นสัจจะ ที่เป็นตัวความจริงนี้ ครับ ดังนั้นก็ต้องอาศัยการฝึกหัดปฏิบัติ ตั้งสติกำหนดกาย กำหนดเวทนา กำหนดจิต กำหนดธรรม ก็คือกำหนดรู้ที่ตัวเราของเราหรืออัตภาพอันนี้เอง เพราะอัตภาพอันนี้หรือตัวเราของเรานี้ก็คือกายส่วนหนึ่ง เวทนาส่วนหนึ่ง จิตส่วนหนึ่ง และก็ธรรมะส่วนหนึ่งที่รวมกันเข้ามาเป็นก้อนเดียว ฉะนั้นก็ต้องพิจารณาด้วยสติ กำหนดดูที่กายให้รู้ว่ากายเนี่ยมีอยู่นะ กำหนดดูที่เวทนาให้รู้เวทนา เวทนามีอยู่อย่างนี้ กำหนดดูที่จิตให้รู้ว่าจิตมีอยู่อย่างนี้ กำหนดให้รู้ธรรมะ มีเรื่องที่บังเกิดขึ้นในจิต ธรรมะมีอยู่อย่างนี้ ทั้งสี่นี้รวมกันเป็นก้อนเดียว มีลักษณะที่พึงกำหนดได้แต่ละอย่าง เหมือนกับรถคันเดียวกัน ก็กำหนดได้ว่านี่เป็นล้อรถนะ อันนี้เป็นตัวถังของรถนะ นี่เป็นส่วนนั้นส่วนนี้ของรถนะ เป็นต้น แต่รวมเข้ากันก็คือสมมุติบัญญัติ เรียกว่าเป็นรถ ฉะนั้นก็กำหนดหัดทำสติดูแต่ละส่วนของรถให้รู้จักว่ามันเป็นชิ้นนั้นชิ้นนี้ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ตัวเราก็เหมือนกัน หัดกำหนดให้รู้จักว่านี่คือ อันนี้เป็นกายนะ อันนี้เป็นเวทนา อันนี้เป็นจิต อันนี้เป็นธรรมนะ ทั้งสี่นี้รวมกันอยู่นะ การกำหนดรู้จักนั้นก็ต้องรู้จักทั้งภายนอก รู้จักทั้งภายใน รู้จักทั้งภายนอกทั้งภายใน เหมือนกับการกำหนดดูรถ รถคันหนึ่งก็ต้องดูภายนอกของรถ ภายในของรถ หรือแม้แต่ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งของรถ เช่นล้อก็ต้องรู้จักภายนอกภายในของล้อรถว่ามันเป็นอย่างไร ฉะนั้นก็ต้องรู้จักว่าเนี่ยเป็นกายให้สมบูรณ์ นี่เป็นเวทนา นี่เป็นธรรมให้สมบูรณ์ แล้วก็ดูความเป็นไปของธรรมชาติธรรมดา ของสิ่งทั้งสี่นี้ก็จะเห็นความเป็นจริง ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดดับ เกิดดับอยู่เสมอ ไม่มีอันใดที่จะตั้งอยู่คงที่ไม่เกิดไม่ดับ ในตอนแรกนั้นอาจจะเป็นขั้นสติขั้นสมาธิ และเมื่อเห็นเกิดดับ ก็เป็นขั้นปัญญา อันจะทำให้จิตใจนี้ไม่ยึดถือปล่อยวางได้ เหตุที่ยังยึดถืออยู่นั้นก็เพราะว่ายังตั้งอยู่ เป็นสิ่งที่พึงยึดถือได้ แต่เมื่อเห็นว่าดับก็จะไม่มีการยึดถือ อุปทานก็จะหลุดไปเอง ไม่ต้องตั้งใจจะให้อุปทานหลุด อยากจะให้อุปทานหลุดไปนั้นไม่ได้ อุปทานจะไม่ยอมหลุดไป ด้วยความคิดว่าจะให้หลุดอยากให้พ้นจะต้องเห็นดับของสิ่งที่ยึดเท่านั้น เมื่อเห็นดับของสิ่งที่ยึดแล้ว อุปทานจะหายไปเอง เพราะไม่มีอะไรจะยึด เมื่อไม่มีอะไรจะยึดก็ปล่อยไปเอง ฉะนั้นจึงสำคัญที่จะต้องปฏิบัติ คือทำปัญญาให้บังเกิดขึ้น เพื่อเห็นเกิดดับคู่กันไป อุปทานก็จะหลุดไปเอง อุปทานก็จะดับไปเองไปโดยลำดับ นี่คือการปฏิบัติที่มีสัมมาสติ มีสัมมาสมาธิมีปัญญา คุณพิมลทุกวันนี้พยายามทำทุกๆวันให้ไปในทางกุศลจิตก็ไม่ฟุ้งค่ะถูกต้องแล้วนะเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง การสาธยายธรรมในวันนี้เข้าใจได้ชัดค่ะว่าไม่มีตัวเราอนุโมทนาสาธุ มีจิตตั้งมั่นในการฟัง อันนี้เราพูดถึงในธรรมะที่เป็นส่วนความรู้อะเป็นส่วนของปัญญา นะก็ฟังทุกวันทุกวันบ่อยๆเข้าก็จะเริ่มจับใจความได้ ทีนี้เวลาฟังธรรมะที่ละเอียดมันจะไม่ได้ปริยัติอย่างเดียว คือไม่ได้ทรงจำ ไม่ได้พินิจพิจารณาไม่ได้เข้าใจอย่างเดียวแต่มันสามารถน้อมนำมาพิจารณาในขณะที่ได้ยินได้ฟังการน้อมนำในการพิจารณานั่นแหละคือปฏิบัติ ผลที่ได้ปฏิเวทก็คือรู้แจ้งเห็นจริงในขณะการฟังธรรมนี้ อันนี้แหละคือการปริยัติปฏิบัติปฏิเวทควรจะเป็นอย่างนี้ อนุโมทนาบุญดีใจกับคุณพิมลด้วยที่กระทำอย่างถูกต้อง คุณสุกัญญาแกรฟสวัสดีขอ สวัสดีค่ะคุณภูริอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจกัน คุณดุษฎีแก้วชนะนะสวัสดีค่ะอนุโมทนาสาธุเช่นกันก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอบคุณมากที่ทักทายมาให้กำลังใจครับ <coughs> พอเข้าใจนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของปริยัติปฏิบัติปฏิเวทต่อ อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจในเรื่องของธรรมะ ที่มันเชื่อมโยงต่อกันว่าเป็นอย่างไร นะวันแต่ละวันผมจะหยิบหัวข้อหนึ่งหัวข้อหนึ่งมาพูดแล้วกันผมจะไม่ไปพูดเยอะเพราะว่าเพื่อให้คุณผู้ชมค้นหาคลิปได้ง่ายขึ้นในการที่อาจจะมาดูย้อนหลังได้ นะ มาวันนี้ก่อนจากกัน มาฝึกอบรมจิตอยู่กับลมหายใจ <coughs> ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้าก็รู้อยู่ หายใจออกก็รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เริ่มได้เลยสัก1นาทีครับ วันละนิดวันละหน่อย เสียเวลาครึ่งชั่วโมงนะได้ฟังธรรมเพราะว่าเดี๋ยวพูดยาวเกินบางท่านเองอาจจะไม่ได้มีเวลาฟังเสียดายโอกาส ก็เลย ผมแบ่งตอนๆไว้แล้ว นะทำเป็นตอนๆเป็นธรรมะขั้นละเอียดนะ รวบรวมไว้ที่หายไปก็รวบรวมธรรมะไว้ ศึกษาเพิ่มเติมให้ละเอียดปฏิบัติเพิ่มเติม มีอยู่เกือบพันตอน ประมาณหลายร้อยเกือบพันนะร่วมพันตอนนะที่เป็นธรรมะที่ละเอียด ก็จะเรียบเรียงไว้ให้พูดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง นะก็รวมมาหลายปีละตอนนี้ก็มีอยู่เกือบพันตอนธรรมะที่สำคัญ อย่างเช่น <coughs> โพธิปักขิยธรรม นะ ปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์8สุญญตา พรหมวิหาร นะในเรื่องธรรมะที่สำคัญดังนั้นนะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติโดยตรงก็ผมเรียบเรียงไว้เป็นตอนๆเดี๋ยวจะนำมาบอกคุณผู้ชมเป็นตอนๆ นะก็ทำไว้พร้อมที่จะนำมาแบ่งปัน ก็จะค่อยๆนะก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่า จะได้ไม่เพราะว่าหลายๆท่านเราอยู่ในทางโลกเนี่ยฟังมากก็ต้องทำนู่นทำนี่ นะ บางอย่างก็เกินไปก็จะทำให้ฟุ้งก็เอาพอดีพอดีความรู้ไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆ <coughs> ก็วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุ กับคุณรัตนคุณสุจินที่โอนตังมาร่วมรายการและมาสนับสนุนทุกช่องทาง อนุโมทนาบุญกับคุณจอยสุภาพรคุณรัตกุลคุณศักดินาน คุณพิมลคุณศิลป์และทุกๆท่านคุณสุกัญญาคุณดุษฎี คุณแจ็คที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปและทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม ก็ให้ได้อริยทรัพย์สัตตาศีลวิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญาและก็ขอให้มีศีลนะมีอินทรีย์5ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาที่บริบูรณ์ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้ทุกท่านเถิดสาธุครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันหน้าอนุโมทนาสาธุครับ